ความเคลื่อนไหวล่าสุดของ BMW ในการเตรียมแผนแนะนำมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่นใหม่ จี สามหนึ่งศูนย์ อาร์ ของปี สองพันสิบหก นั้นเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ที่งาน Eicma Show อิตาลี ก่อนหน้านี้ BMW ได้มีการเปิดตัวรุ่น จี สามหนึ่งศูนย์ Stunt ออกมาโชว์เป็นครั้งแรกในช่วงเดือนที่ผ่านมา และล่าสุดครับวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน BMW ได้มีการเผยโฉม จี สามหนึ่งศูนย์ อาร์ ขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ นี่คือภาพของมอเตอร์ไซค์สปอร์ตเครื่องยนต์สูบเดียว สามร้อยสิบสาม ซีซี Double Overhead Camshaft สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้พลังแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ สามสิบสี่ แรงม้าที่ เก้าพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด นิวตันเมตรที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที โดย BMW ได้มีการจับมือกับค่าย ที วี เอส ของอินเดียนะครับในการพัฒนาร่วมกัน เป็นการออกแบบขึ้นที่มิวนิกในเยอรมนีและมาผลิตที่อินเดียทำให้ BMW นั้นสามารถควบคุมราคาต้นทุนได้ โดยมีแผนวางตำแหน่งของ จี สามหนึ่งศูนย์ อาร์ ในครั้งนี้ระดับพรีเมียมของกลุ่มที่ต่ำกว่า ห้าร้อย ซีซี ซึ่งเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าจะมีการเปิดตัวรุ่นนี้ที่งาน Eicma Show อิตาลีในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอน BMW G สามหนึ่งศูนย์ อาร์ นะครับเป็นสปอร์ต naked หรือสปอร์ตเปลือย ขนาด สามร้อยสิบสาม ซีซี ที่พลังแรงม้าสูงนะครับอัตราเร่งยอดเยี่ยม โดดเด่นด้วยชุด upside down หน้าขนาดใหญ่ แกนโช้คอัพ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร โครงสร้างตัวถังเป็นแบบ trellis frame นะครับท่อเหล็กกลมสานไขว้ไปมา ดิสเบรกหน้าหลังประสิทธิภาพสูงนะครับโดยดิสเบรกหน้าเป็นแบบสี่ลูกสูบ ขนาดจานเบรก สามร้อย มิลลิเมตร พร้อมด้วยระบบ เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก ขณะที่ดิสเบรกหลังนั้นนะครับเป็นแบบ สอง ลูกสูบ จานเบรก สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร เบาะนั่งสูงเพียงแค่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร คนเอเชียสามารถขับขี่ได้อย่างสบายๆ เทียบเท่ากับความสูงของมอเตอร์ไซค์ทั้ง Honda Yamaha Suzuki และ Kawasaki ในเมืองไทยของเรา น้ำหนักตัวรถที่เบาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลกรัมนะครับผู้หญิงก็ขับขี่ได้อย่างสบายๆในรุ่นนี้ ยางหน้าขนาด หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับก็คือขอบล้อหน้าหลัง สิบเจ็ด นิ้ว ยางหลังนะครับ หนึ่งห้าศูนย์ทับหกสิบ ให้ประสิทธิภาพในการเกาะถนนได้เป็นอย่างดี การเข้าโค้งเป็นไปอย่างมั่นคงนะครับระบบกันสะเทือนหน้าหลังที่มีประสิทธิภาพสูงพร้อมด้วยระบบเบรกที่มีประสิทธิภาพยอดเยี่ยมแบบนี้ทำให้ BMW ได้มีความมั่นใจเป็นอย่างมากครับว่าตำแหน่งที่วางไว้ของ จี สามหนึ่งศูนย์ อาร์ อยู่ในระดับพรีเมียมของกลุ่มที่ต่ำกว่า ห้าร้อย ซีซี นั้นจะประสบความสำเร็จในตลาดโลกอย่างแน่นอน แรงม้าสูงสุดที่ทำได้ สามสิบสี่ แรงม้า แต่ top speed ที่ทำได้นั้นดูเหมือนจะน้อยไปนิดนึงครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งขันอย่างค่ายญี่ปุ่นแล้ว น่าจะเป็นรองอยู่เล็กน้อย อัตราความประหยัดทำได้ สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตร ดูเหมือนจะสิ้นเปลืองมากกว่ารถมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่นพอสมควรครับ แม้ว่าราคาของ จี สามหนึ่งศูนย์ อาร์ ในอินเดียจะถูกมากไม่ถึง หนึ่งแสน บาท แต่ราคาในต่างประเทศทั่วยุโรปนั้นอาจจะวางราคาที่สูงเกินกว่า สองแสน บาท โดยล่าสุดมีกระแสข่าวว่าราคารุ่นนี้จะอยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น บาทครับ ซึ่งคาดว่าจะส่งผลต่อยอดขายของ BMW รุ่นนี้มากพอสมควรทีเดียวกับราคาที่สูงเกินไป และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ BMW ที่งาน Eicma Show อิตาลี และในเบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้ว ติดตามกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ